คุณยายครับ ว่าไงจ๊ะ ขอของมารวมร่างหน่อยได้ไหมคะนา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  ได้สิจ๊ะ เย้ จะเอาอะไรมารวมร่างผักเหรอ หรือว่าจะเอาอะไร แต่ว่าผักจะใช้ทำซูชินะ อ๋อ จะเอา แมว ครับ ขอบคุณจ้า เฮ้ย เฮ้ย ต้องไปร้านขนม โอ้ย เดินใกล้ไกล อุ้ย นี่ไง โอ้โห ต่อแถวนานมาก แต่ก็ช่างเถอะ เราดีใจที่จะได้เจอเพื่อนฉัน ทันจิโร่ ไปกันนะคะ ค่ะครับ ได้จ้า ขอซื้อโดนัทหน่อยค่ะ ได้เลยจ้า อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ซื้อขนม ขอ ขอคัพเค้กหน่อยนะนะนะครับ เย้ ได้แล้วคัพเค้ก อู้ ทันจิโร่ อุ้ย หน้าผิด ทันจิโร่ เย้ เพื่อนฉันมาแล้ว เย้ เย้